เอาคำจากที่พระอาจารย์คนที่มาจับพลังพูดนะ ไม่ใช่ผมพูดนะ รุ่นเนี้ยถ้าคุณคิดว่าพายอ่ะเสกมาองค์หนึ่งหนึ่งองค์อ่ะคุณคิดผิดที่พระอาจารย์ที่ผมได้เจอครั้งหนึ่งอ่ะที่ห้างโบเบ้รังสิตอ่ะท่านอ่ะจับพระองค์นี้ผมหลวงปู่ดูวัดสแก พระพรหมปีหนึ่งเจ็ดท่านเดินมาที่หน้าร้านท่านจับพระองค์เนี้ยพลิกไปพลิกมาไม่ได้หลับตาด้วยนะพลิกไปพลิกมาบอกได้ว่าผมอ่ะอธิษฐานอะไรไว้กับพระผมก็สงสัยดิว่าเขารู้ได้ไงคนที่อธิษฐานมันเป็นผมและคำอธิษฐานน่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาธิเพราะผมชอบนั่งสมาธิตอนนั้นน่ะผมบวชมาผมชอบนั่งสมาธิคำถามคือพระอาจารย์รูปนี้รู้ได้ไงเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าผมอธิษฐานอะไรกับพระองค์นี้แต่เขาตอบได้อ่ะตัดบทไปเลยพระอาจารย์รูปนั้นน่ะ